หญ้าเต็มทุ่งนะคะ ไม่กิน มารอ ยอดไผ่
ให้มันเท่าๆกันหน่อย
พอเลยไหม พอหรือยังพอยัง โอ๊ยฝนตก
ประมาณนี้พอไหมล่ะที่หนูว่านะ
หนูก็ว่าพอดีนะนี่แหละเท่านี้แหละหนูชอบเท่านี้
โอเค
เป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ เถียงนาน้อยของเรา ฝีมือพี่มด น่าจะอยู่ได้อยู่หรอก <laughs> ปีหนึ่ง ปีหน้าทำใหม่
ทำไมทุกปี
<laughs> ทำใหม่ทุกปีนะคะ เถียงนาพี่มด <laughs> ฝนตกอีกแล้ว มันปูไม่เสร็จเลย รีวิวเถียงนาค่ะ ทำเอง ลวดบ้าง เชือกฟางบ้างนะคะ <laughs> ไม่ต้องถามหาวิธีผูกนะคะ <laughs> จำไม่ได้สักครั้งหนึ่งว่าผูกยัง เถียงนาน้อยของเราเสร็จแล้วนะคะ หนาวนี้สบายเลย ใช้เวลาสี่วันนะคะ เถียงนาน้อยนี้ น่าจะนั่งกินส้มตำได้ประมาณห้าคน